กระรอกดงนี่ตัวใหญ่นี่
ก็ ดงการ
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบผมอีกแล้วนะฮะนาย Dony ทางช่อง Dony Bmy ในรายการเที่ยวตลาดสัตว์เลี้ยงนะฮะวันนี้ก็อยู่ที่ตลาดนัดจตุจักรเหมือนเดิมนะฮะ นี่ ผมอยู่ที่ประตู4ข้างหลังผมนะฮะประตู3ข้างหลังผมนะฮะ เพื่อนๆจำประตู3ไปจอดรถบนเจเจมอประตู3และลงมา ตรงถนนตรงนี้นะฮะตรงทางประตู3เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไป เที่ยวดูอัปเดตราคาสัตว์เลี้ยงอีกชนิดหนึ่งนะฮะที่ร้านประจำนะฮะเดี๋ยวเพื่อนๆตามผมมาเลยนะฮะ
แดงท้องขาว
แดงท้องขาวนะฮะอันนี้ไม่ขายนะฮะแต่คลิปก็คือ
คือผมบอกทุกครั้ง
ตัววัดนะเนี่ยเพื่อนๆดูผมให้ดูเลย
หัดแคะกล้วยได้
จองไว้ก่อน
ได้ครับมัดจำไว้แล้วก็ประมาณ
อันนี้กระรอกสวนอันนี้
ปั้นนมเสริมนิดหน่อย
เนี่ยครับเพื่อนๆประตู3นะฮะเจเจมอเพื่อนๆก็ออกมาเพื่อนๆก็จะเจอ แบบนี้นะฮะ ตรงนู้นตรงบูธข้างตึกเจเจมอที่พาเพื่อนๆไปเที่ยวบ่อยๆแล้วก็เพื่อนๆมาดูถนนอยู่ซอยเยื้องๆประตู3นะฮะเพื่อนๆเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้ส่วนตรงนี้จะเป็นเปิดทุกวันนะฮะ เนี่ยแต่ร้านที่ผมจะพาเพื่อนๆไปอัปเดตราคาวันนี้ก็ ที่ร้านน้องฮานะฮะเป็นร้านขายกระรอก เนี่ยเพื่อนๆเดินมาเนี่ยจะเจออย่างนี้เลยเนี่ยที่ร้านน้องฮาจะอยู่อย่างนี้ นะฮะเพื่อนเนี่ย มาถึงนี่เลย เนี่ยเพื่อนๆผมอยู่กับร้านน้องฮาใช่ไหม
อ่าน
ฮานนะฮะเนี่ยอ่ะอยู่ตรงไหนอะไรบอกเพื่อนๆหน่อยได้ไหมครับ
ครับ ร้านจะอยู่ตรงประตู3ครับ KJ มอ
นี่
จะอยู่ซอยไข่หวานบ้านซูชิอะครับ
เนี่ยถ้าเพื่อนๆดูขายหวานบ้านซูชิก็มาอยู่ตรงกันข้ามกันเลยมาเจอน้องฮานได้เลยนะครับ
ครับ
อันนี้เปิดทุกวันไหมครับน้องฮาน
เฉพาะเสาร์อาทิตย์ครับผม
นี่เฉพาะเสาร์อาทิตย์แต่เพื่อนๆก็ ติดต่อถ้าอยากมาแบบวันธรรมดาถ้าสั่งแล้วจะนัดรับหรือว่าจะให้ส่งอะไรก็ส่งได้ใช่ไหม
ครับผม
นี่เบอร์โทรเบอร์อะไรฮะ
0840502817ครับ
นี่2817เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวนี้นะฮะเพื่อนๆก็ลองติดตามแล้วก็ผมก็จะขึ้นหน้าเฟซของน้องเขาด้วยนะครับเผื่อจะได้ติดต่อทางเฟซอีกทางหนึ่งนะฮะนี่ผมบอกไว้ก่อนร้านนี้ผมรู้จักมานานแล้วฮะ เนี่ยแล้วก็ยังไม่ได้มารีวิวอันนี้แต่รีวิวเรื่องเดินเที่ยวน่ะมียังไงทุก EP ต้องมีร้านน้องเขาอยู่ครับเพราะผมมาแล้ว1กระรอกสวย2คือ บริการ เต็มที่กับลูกค้าแล้วก็อธิบาย ให้ลูกค้าเข้าใจง่ายวิธีเลี้ยงหรือว่าอะไรแล้วก็ผมว่ามาหาเพื่อนผมเนี่ยนี่นำโชค เนี่ยนี่คือผมจะมาทักทายเขาประจำนะฮะเนี่ยอันนี้คือเป็นพันธุ์อะไรนะฮะ
แดงท้องขาว
แดงท้องขาวนะฮะอันนี้ไม่ขายนะฮะแต่คือเป็นไว้สำหรับโชว์ให้ลูกค้าเนี่ย
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนนะฮะผมก็จะมาทักทายน้องเขาก่อนทุกครั้งที่มาหานะฮะ นี่มาได้นะฮะเพื่อนอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มยังไงดีช่วงนี้ถ้าเพื่อนๆอยากได้กระรอกนี่เป็นไงบ้างครับน้องอัน
ก็ตอนนี้ก็พอมีครับแต่ว่าราคามันก็ตามฤดูแล้วก็ราคาก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์แล้วก็ขนาดนะครับ
นี่คือตอนนี้ผมบอกตรงๆนะฮะคือถ้าใครเล่นกระรอกเนี่ยจะรู้ว่าช่วงนี้คือลูกป้อนเนี่ย
ใช่
จะไม่มี
จะเป็นแบบราคาปลายปีจะราคา
คือมันของมันมีน้อยเพราะ
ทุกปี ใช่
มันมีแหละมันมีน้อยซึ่งไม่ใช่ฤดูของมัน
ใช่ครับ
ฤดูของมันก็จะเริ่มตั้งแต่ต้นปีไป
ถ้าต้นปีก็พอมีแต่ว่าราคาก็ยังไม่ต่ำมากถ้าจะถูกก็คือช่วงเมษาไปแล้ว
นะ เนี่ยคือหน้าร้อนซึ่งตัวนั้นอ่ะจะมีของเยอะแต่ทีนี้ผมพามาอัปเดตเนี่ยเพื่อนๆบอกผมไม่ไหวรอตรงนั้นก็มาคุยกับน้องได้เนาะนี่ก็เดี๋ยวผมจะมาพาเพื่อนๆดูนี่อันนี้อย่างนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ใช่ ถ้าเป็นอย่างนี้เป็นเทาท้องขาวอยู่ตัวละ1,500ครับ
ขอดูหน่อยตัวละ 1,500 ซึ่งผมบอกแล้วว่ามันก็ไม่น่าจะ
ครับ
สูงเท่าไหร่นะฮะ
นี่ครับโอ้ย
กับไซส์ตรงนี้นะฮะนี่
เดือนครึ่ง
ไซส์เดือนครึ่งนะฮะเพื่อนๆอันนี้คือกิน
สำหรับมือใหม่เลี้ยงง่าย กล้วยผลไม้ได้เลยครับ
เองได้แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ซึ่งผมบอกทุกครั้งในคลิปก็คือ ตัววัยตรงนี้มันเหมาะกับคนที่อยากเลี้ยงแต่ยังไม่มีเวลาคือต้องทำงานประจำอะไรเงี้ย
สำหรับด้านเด็กหอก็เลี้ยงได้ พวกนี้เลี้ยงง่าย
คือเวลาตอนเช้าเราก็เอากล้วยไปให้เขากิน
ใช่ครับ
แล้วก็ตอนช่วงกลางวันเราก็ไปทำงานหรือว่าทำธุระอะไรเนี่ยตอนเย็นก็มาเล่นกับเขานะฮะ
ใช่ ใช่ครับมา
ซึ่ง
อันเนี้ยมันจะมีเป็นเทาท้องขาวกับเทาภูเขา มันจะต่างกันนะครับ
เนี่ยเท้าภูเขาตัวไหน
ถ้าเป็นเทาภูเขาจะเป็นตัวนี้ เวลาโตขนจะฟู
นี่
แต่ถ้าเป็นเทาท้องขาวธรรมดาก็โครงสร้างใหญ่แต่ว่าขนจะฟูสั้นถ้าเป็นพันธุ์ภูเขาขนจะปุย
ฟูปุยนะฮะนี่ราคาเป็นไงบ้างครับ
ใช่ ถ้าอย่างนี้ตัว2,500ครับ
อันนี้เทาภูเขาตัวละ 2,500 นะฮะ
ครับ อันนี้จะเป็นกระรอกของสระบุรี
นี่ ไซส์อายุ
เดือนครึ่ง
เดือนครึ่งนะฮะเนี่ยเพื่อนๆผมถ้าผมนี่แนะนำนะผมว่าแนะนำไซส์นี้กำลังสวยสำหรับน้องๆมือใหม่แล้วก็เพื่อนๆที่ยังไม่เคยเลี้ยง
ใช่ แข็งแรง
ผมแนะนำไซส์นี้เนาะเพราะมันจะเหมาะกว่ากับการดูแล
ครับ ใช่
ในชีวิตประจำวันของเราถ้าเรายัง ไม่มีเวลาป้อนเนี่ยผมแนะนำไซส์นี้
ใช่ แล้วก็
นี่
แล้วก็จะมีเป็นชาวภูเขาเหมือนกันแต่เป็นไซส์1 เดือน
นี่เทาภูเขานะฮะตอนนี้นะฮะที่ร้านเนี่ย มีนี่
เป็นไซส์1 เดือนอุ้มได้นะครับ อุ้มได้เลย
ไซส์1 เดือนนะฮะ
ครับผมโตมาขนจะฟูเหมือนกัน
นี่ฮะเดี๋ยว
1 เดือน
เนี่ยเพื่อนๆดูผมให้ดูเลย
หัดแทะกล้วยได้ปรับท้องเรียบร้อยแล้วครับ
คือประมาณว่าเสริมป้อนเสริมใช่ไหม นี่
ใช่ครับป้อนเป็นซีรีแลก
นะฮะเป็นซีรีแลก นะฮะ
ครับผม
อันนี้ก็เลี้ยงไม่ยากใช่ไหม
อันนี้ก็ ป้อนนมสลับกับผลไม้หัดแทะได้
อ๋อนะฮะนี่
ไซส์นี้อยู่ราคา1,800ครับ
อยู่ราคาที่1,800นะฮะเพื่อนๆเนี่ย
ครับผม
ผมให้น้องๆดูเลยเกาะมือ
อันนี้มันเชื่องแล้ว
นี่ฮะคือบอกไว้ก่อนว่ากระรอกที่ตลาดจตุจักรทุกร้านนะฮะถ้าเป็นไซส์เล็กๆเนี่ยอย่างเงี้ยเขาจะป้อนเองมันก็จะทำให้กระรอก
ใช่
คุ้น
ใช่ครับ
กับเรา ซึ่งเพื่อนๆไม่ต้องห่วงว่าถ้าเอาไซส์โตประมาณเดือนครึ่งหรือว่า2 เดือนเนี่ย ผมยังไงก็คือแค่เขาไปปรับสถานที่ทำความคุ้นเคยกับเรานี่ยังไงก็เชื่องนะเพราะผ่านการ
ใช่ ผ่านการเลี้ยงมาแล้วอาทิตย์
เลี้ยงป้อนมาแล้ว
ใช่
เนี่ยฮะเนี่ยเพื่อนๆให้ดูเลยฮะ
อันนี้กำลังแบบสำหรับกำลังน่ารัก
นี่กำลังอ้อนแหละพูดง่ายๆ
ครับ
กำลังแบบโหยหาความรักเลยใช่ไหม
ใช่
วางไว้ที่ไหนก็เกาะที่นั่นอะไรเงี้ยเกาะมือเราเนี่ย
ครับ ใช่แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น
ผมว่า
สำหรับคนที่ว่า มีประสบการณ์ถึงจะสามารถเลี้ยงได้ใช่ครับ
ชำนาญครับ คือบอกไว้ก่อนผมก็เคยเลี้ยงกระรอกแต่ผมบอกว่า ถ้าคนไม่ชำนาญเนี่ยผมขอว่าน้องๆเนี่ยไม่ควรเลี้ยงตัวนี้เนาะ
นี่อันนี้
ไซส์แบบนี้เนาะ
ใช่อันนี้ประมาณอีก3-4 วันลืมตา
นี่
จะเป็นแดงท้องขาวเหมือนกัน
เนี่ยก็ถ้าเนี่ยอีกสักนิดเดียวมันก็โตขึ้นไม่อันนี้ผมไม่ได้บอกถ้าเพื่อนๆอยากเลี้ยงก็ได้ครับไม่มันก็ไม่ยากแต่มันต้องเอาใจดูแลซึ่งถ้าเลี้ยงถ้าซื้อจากร้านน้องฮานเนี่ยเขาก็จะแนะนำแหละว่าต้องป้อนยังไงกี่ครั้งอะไรยังไงแต่ผมแนะนำว่าให้โตกว่านี้นิดหน่อยก็ได้แต่ไซส์นี้คือเท่าไหร่ครับ
ใช่ ใช่ อย่างนี้เปิดอยู่1,300ครับ
1,300เองครับเพื่อนๆราคามันก็ไม่ต่างจากหน้าของมันเนาะ
ใช่ถ้าอย่างมันจะมีเป็นถ้าอย่างอีกที่ว่าจะถูกๆก็จะเป็นกระรอกสวนตัวหนึ่งก็700-800ราคาจะอยู่แล้วขึ้นอยู่ตามสายพันธุ์
ไซส์ประมาณนี้ไซส์ประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่
อยู่แล้วสายอยู่ที่สายพันธุ์
เนี่ยซึ่งถ้าเทียบกระรอกสวนราคาหลักร้อยเนี่ยมันก็ไม่ต่างจากช่วงฤดูกาลที่เขามีซึ่งราคาฤดูกาลก็ประมาณ
ใช่
หลักร้อยต้นๆใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับอย่างถ้าหน้าชุกๆอย่างนี้ก็อยู่ประมาณ650
เนี่ย
450
นะฮะเนี่ย
ก็คือราคาจะตามฤดูแต่ว่าทุกปีปลายปีก็จะเป็นแบบนี้ทุกปีอะครับ
นี่ฮะนี่เพื่อนๆ มาดูได้นี่ นี่อันนี้ก็นี่ไซส์นี่ก็ไซส์สวยเนาะ
อันนี้เทา
เทาอะไรนะ
เทาอันนี้จะเป็นเทาภูเขาครับ
เทาภูเขานะฮะ
เพิ่งลืมตาอย่างนี้ตัวละ1,500
เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยดูเกาะมืออย่างนี้เลยนะฮะ
เป็นเทา อันนี้ก็สลับป้อนนมแทะได้แล้วเล็กน้อย
เนี่ยผมบอกไว้ก่อนคือซื้อที่ร้านน้องฮานเลย เอาอย่างนี้เพื่อนๆ คือเขามีเฟซชัดเจนเดี๋ยวผมจะขึ้นเฟซ สามารถติดต่อทางโซเชียลได้ทุกช่องทางที่เขามีเดี๋ยวผมจะขึ้นมา
ครับ ID Line ก็เบอร์โทรนี้เลยครับ
ซึ่งเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ย อยากได้กระรอกดูคลิปผมแล้วอยากได้กระรอกแต่ไม่มีเวลา มาที่จตุจักรหรือคือคนต่างจังหวัดเขามามันยากหน่อยใช่ไหมเนี่ยเพื่อนๆก็
ใช่
สามารถติดต่อทาง chat box หรือว่าไลน์ตามเบอร์โทรตรงนั้น
ใช่
ติดต่อ สอบถามแล้วมาสอบถามว่าที่ร้านตอนนี้มีกระรอกอะไรยังไงเดี๋ยวน้องเขาจะตอบนะฮะ
ครับ
แล้วก็ สามารถส่งไปทั่วจังหวัดทั่วประเทศเลยฮะ
ได้ครับ
เนี่ยซึ่งอันนี้ค่าขนส่งเนี่ยผมบอกไว้ก่อนมันก็จะขึ้นอยู่กับระยะทางของเพื่อนๆ
ถ้าเป็นแล้วแต่ภาคถ้าเป็นภาคกลางก็400
เริ่มต้นที่400ผมบอก
ถ้าภาคใต้ก็600
ภาคใต้ก็เพิ่มหน่อยเพราะระยะทางมันไกลนะ
ภาคอีสานก็500
นี่ประมาณนี้
ประมาณนี้
คืออันนี้คือบอกระยะทางเบื้องต้นแต่มันก็อยู่ที่จังหวัดอำเภอของเพื่อนๆด้วยเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
แต่ รับรองได้ผมเห็น ลูกค้าหลายๆท่านที่สั่งแล้วก็ไปดูเฟซของน้องฮานแล้วน้องฮานก็ส่งแล้วก็ไปถึงทุกตัวปลอดภัยทุกตัว
ครับผม
ซึ่งเพื่อนๆไม่ต้องห่วงว่าเอ๊ะส่งระยะทางไกลๆมันจะ รอดไหมแต่นี่คือเทคนิคเขารู้ว่าต้องแพ็คของยังไงอะไรยังไงนะ
ใช่ครับ
ไม่ต้องห่วงตรงนั้นนะฮะ แล้วก็
อืม อืม
มา ไอ้นี่ มาคุยกันก่อน
ใช่
ทักแชทก่อนอะไรอย่างนี้ไม่ต้องห่วงนะฮะเพื่อนๆนี่
แล้วก็จะมีนี่แนะนำ อันนี้
อันนี้
อันนี้กระรอกเผือก
โอ้นี่ครับเพื่อนๆนี่
อันนี้ลูกค้าติดจองไว้แล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขามารับ
เนี่ย
เป็นกระรอกเผือกสระบุรี
เพื่อนๆเพื่อนๆเข้าไปใน Facebook แล้วก็น้องฮานก็จะบอกว่ามีตัวไหนตัวไหนถ้าสนใจก็ติดจองไว้ก่อน
ใช่ครับมัดจำไว้แล้วก็จะมา นัดรับหน้าร้านหรือว่าจะให้ส่งก็ได้
นี่
อย่างกรณีนี้ลูกค้ามัดจำไว้สองตัวตัวนี้ตัวหนึ่งตัวนี้ตัวหนึ่ง
สองตัว เนี่ย
เดี๋ยวมารับพรุ่งนี้ครับอันนี้มัดจำไว้แล้ว
เนี่ยครับเพื่อนๆเนี่ย นี่อันนี้นี่ไซส์กี่เดือนฮะ
กระรอกเผือกนี้เป็นอายุ1 เดือน
1 เดือนนะฮะ
ครับผมเนี่ยอุ้มได้
นี่ราคา
อันนี้ผมปล่อยไป2,500
2,500นะฮะเพื่อนๆเนี่ย
ครับ
ซึ่งดูไซส์ดูสีแล้วดูฟอร์มแล้ว
ความนิ่งก็คือนิ่งแน่นอน 100%
เนี่ย ดูนะฮะเกาะมือนะฮะ นี่
มาแรกๆเขาจะไม่เชื่องอย่างนี้ทุกตัวนะคือต้องอยู่ที่เราเอามาเลี้ยงก่อน
ต้องปรับ นี่ฮะเพื่อนๆนี่อันนี้ก็สวยนะ
โตมาจะเป็นสีขาว
เชือก อ๋อตัวมามันจะเป็นสีขาว
ใช่ครับผม
เนี่ยอันนี้คือผมเข้าใจว่าเผือกเนี่ยมันจะเป็นสีขาวตั้งแต่เด็กๆไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ เล็กๆเขาจะเป็นสีชมพู
แล้วก็สีขาวพอโตขึ้น
ขาวนี่คือตอนโต
ตอนโตนะฮะเดี๋ยวผม
นี่ครับ
ลอง search หากระรอกเผือกว่ามันจะสีอะไรเดี๋ยวผมแปะรูปให้นะฮะ
แล้วก็ตัวนี้ที่ลูกค้าเขาจองคู่กัน ตัวนี้ จะเป็นตัวนี้ลูกค้าเขาเอามาจำมา
อันนี้เจ้าเดียวกัน
เจ้าเดียวกัน
นี่
อันนี้ก็เดือนครึ่งเป็นเทา
เดือนครึ่ง
ภูเขา
เทาภูเขาอ๋อ
ในลูกค้าเขามาจำไว้ตั้งแต่วันจันทร์แล้วฝากเลี้ยง แล้วเขามารับวันอาทิตย์
โอเคอันนี้ในกรณีแบบเคสแบบนี้ก็ได้คือจองไว้ก่อนแล้วก็ฝากเลี้ยงก่อนได้แล้วแต่คุยกันนะ
อ่าได้ครับแต่ว่าถ้าจองก็คือต้องมัดจำไว้ก่อนใช่ครับ
ต้องมาจำก่อน แต่ว่าคือบอกว่าเอ้ยพี่ช่วยปรับให้น้องเขานิ่งหน่อยอะไรเงี้ย
เพราะว่าบางทีก็คือสั่งไว้แต่ไม่ได้มัดจำพอผมขายไปแล้วเขาก็จะมาบอกว่าไม่เก็บมาให้ผมอันนี้ก็คือต้องคุยกันก่อนต้องมัดจำไว้ก่อน
โอเค คือทุกอย่างตรงนี้มันง่ายๆแฟร์ๆสำหรับเพื่อนๆแล้วก็สำหรับพี่ๆที่ขายของเพื่อนๆก็ต้องทำความมั่นใจให้กับพี่ที่เขาขายของ พี่ขายของเขามีหน้าร้านเขาก็มีความมั่นใจให้กับน้องๆซึ่งมันแฟร์
ใช่
win-win ทั้งสองฝ่ายซึ่งเดี๋ยวนี้ การซื้อขายเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมาที่ร้าน มาเป็นโลกออนไลน์ก็ไอ้นี่แล้วพี่ๆเขาอ่ะ
แล้วนะครับ อ่า
มีอาชีพเลี้ยงอยู่ตรงนี้นี่
ถ้าเป็นสีแดง1,300
เดี๋ยวมี เพื่อนๆมาดูที่ร้านเลย
ใกล้ลืมตาละ
นี่ผมให้ดูเลย สีสวยๆแล้ว
สีเทา1,500ครับลืมตาละ
นี่
อายุ1,800ที่1,500อันนี้เชื่องนะ1 เดือน
นี่ ผมให้ดูเชื่องมาก นิ่งกว่า
ถ้าตรงนี้1,300อันนี้เขาโตมาแล้ว เป็นแบบนี้ครับเท้าแบบนี้แต่ว่ากลางหลังเขาจะเป็นสีดำ เท้าดำ นี่ครับสีขนก็จะฟูแบบนี้ ขนคือเวลาพันธุ์ภูเขานี่คือโตขนมันจะปุย ฟูแล้วก็ขนมันจะแน่น อันนี้คือยังเด็กอยู่อีกสักประมาณ 4 เดือนขนมันจะฟู
นี่ อ๋อ นี่แสดงว่ามีแล้วผมขออนุญาตนะขออนุญาตถ่ายนะอ๋อ เนี่ย นี่มีแล้วเหรออันนี้กระรอกสวนอันนี้
กระรอกสวน
เพิ่งได้วันนี้นะครับ นี่ฮะเนี่ยมาเจอพี่ๆ FC เดี๋ยวขออนุญาตลง YouTube นะ ฮะ เนี่ยนี่คือความสุขของคนรักสัตว์เนาะ
อันนี้ไปอยู่ด้วยกันได้นะ
มาเดินเที่ยวแล้วก็มาดูกระรอกอะไรเงี้ย
ผสมกัน ถ้าเป็นสมมตินะอันเนี้ยโตสุดมันได้แค่นี้แต่ถ้าอันนี้ถ้าเลี้ยงสมบูรณ์อาจจะใหญ่กว่านี้ คือพันธุ์มันใหญ่อยู่แล้วแต่ถ้าเลี้ยงป้อนนมบำรุงนมก็ใหญ่กว่านี้เท่านึง
เนี่ยมาดู
ถ้าธรรมชาติพันธุ์นี้จะเท่านี้แต่ถ้าธรรมชาติพันธุ์พวกภูเขาจะใหญ่กว่า
เนี่ยใช้นมตัวเนี้ยแล้วมันจะโตเร็ว
เนี่ย เนี่ย มาซื้อที่นี่ง่ายพี่ๆเขาพร้อมให้คำแนะนำนะครับเพื่อนๆ
ก็ไม่รู้ว่านมอะไรนะ ผมไปลูกค้าเขานะ
เนี่ยอายุเท่ากับตัวของพี่เนี่ยอันนี้คือเดือนครึ่ง คือตัวมันจะใหญ่กว่า
นี่
ประมาณอายุประมาณเท่าๆกันแต่ว่า
เพื่อนไม่ต้องห่วง
อยู่ที่สายพันธุ์อันนี้ก็จะโตไม่มาก ไซส์อย่างนี้ก็โตได้อีก
มาที่เนี่ย มีความ
เชื่องเหมือนกันแต่แค่ขนาดตัวจะไม่เท่ากันอันนี้จะพันธุ์จะไม่ใหญ่มาก ก็คือประมาณนี้โตเต็มที่ไอ้อย่างนี้ต่อให้โตก็ตัวใหญ่
อันนี้ก็ กระรอกสวนเหมือนกันใช่ไหมครับ
กระรอกดงกระรอกดง
กระรอกดงนี่ตัวใหญ่นี่
ดงการ
ต้องเลี้ยงได้อย่างนี้ <laughs> นี่ต้องได้อย่างนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยมีความสุขเลยครับเพื่อนๆ
ใช่ครับเอากล้วยให้กินได้เลยถ้าเป็นพวกนี้นะ
นี่
อันนี้ ถ้าเป็นตัวนี้ก็ป้อนนมเสริม ได้ ป้อนนมเสริมได้ลุงถ่ายรูปส่งมาให้หน่อยเดี๋ยวผมดูให้หรือให้ผมพิมพ์ไปใหม่
เนี่ยเพื่อน ต้องเลี้ยงได้อย่างนี้เฮียเขาเป็นลูกค้าของห้องงานนะฮะ
เดี๋ยวผมพิมพ์ไปใหม่ก็ได้ ได้ครับได้ครับ
อันนี้5 เดือน
ครับผม
นี่ ถ้าเลี้ยงได้อย่างเงี้ยมีความสุขเลยฮะตัวใหญ่มากเลยฮะนะใช่ไหม
อันนี้โตมากลางหลังจะเป็นสีดำนะ ดำจะอยู่ตลอด
ผมให้ดูเลยฮะไปดูหน้าเลย
ไม่กัดไม่กัดระวังอันนี้
โอเคโอเค นี่ฮะ
ผสมพันธุ์กันได้แต่ว่ามันก็จะเป็นสีแปลกนะ
เนี่ยผมให้ดูเลยฮะ อันนี้อีกทีนึงกระรอกอะไรนะฮะเฮีย
อันนี้กระรอกดงครับ
กระรอกดงปกติมันไซส์มันใหญ่มากเลยใช่ไหม
ช่วงนี้ก็ช่วงนี้แหละครับไม่ใช่ฤดู
กระรอกดงนี่เป็นกระรอกไซส์ใหญ่ครับเป็นกระรอกพันธุ์ใหญ่
ถ้าชุกก็เมษาครับ
อ๋อ
ใช่
แต่ช่วงนี้มันจะเริ่มห่างๆไม่ค่อยมี
มีก็ราคาประมาณนี้ครับ
แต่ถ้าช่วงเมษามันก็จะ drop ลงมาหน่อย
ใช่ครับ
ครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆก็ สำหรับรายการเที่ยวตลาดสัตว์เลี้ยงในตอนอัปเดตราคาสัตว์เลี้ยงเนี่ยผมก็มาอัปเดตราคากระรอกให้เพื่อนๆได้เห็นได้ทราบราคาว่าช่วงนี้มันจะเป็นสถานการณ์ยังไงก็ผมก็จะสลับกันนะฮะ เพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดในรายการของเราเนี่ยเพื่อนๆกดเข้าไปติดตามกดกระดิ่งนะฮะแล้วก็ฝากแชร์ คอมเมนต์มาพูดคุยยังไงกับเราได้นะฮะ ส่วนวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ